สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush นะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการไต่ rank เพื่อนได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ที่จะมีการ re-rank กันแล้วนะครับผมนะก็ ต้องบอกว่าตึงมากนะครับผมแล้วก็ผม รู้สึกว่า top ร้อยเป็นอะไรที่ยากมากนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นยุคช่วงยุคเปลี่ยน meta ผมบอกเลยว่าผมเล่นแย่มากกว่าตอนยุคโรเจอร์เยอะนะครับผมต้องปรับตัวตามยุคตามสมัยนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆที่อาจจะเล่นกันอยู่นะครับผมก็ยังไงก็หา วิธีการปรับตัวกันด้วยนะโอเคนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูปาร์ตี้ในส่วนของของผมก่อนนะครับสำหรับปาร์ตี้ของผมนะครับผมใช้ในส่วนของไคนูนะครับแต่ผมเลเวลแปดสิบนะครับตัวละครของผมค่อนข้างบางจ้อยเลยนะครับผมนะเออมันต้องเลเวลร้อยก่อนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของโอเด้งนะครับผมโอเด้งค่า sup ผมร้อยสามสิบนะครับสองตัวนี้ผมจัดแบบไม่ค่อย balance นะครับผมเพราะผมเน้นไปทางอาคาอินุนะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าการจัดแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับผมเพราะว่าเออมันมันทำให้ปาร์ตี้เราเสียสมดุลนิดนึงนะครับผม นะจริงๆก็อยากเล่น God นะครับแต่ว่าตอนนี้คือ เออโอเด้งมันยึดธงค่อนข้างเกรียนกว่านิดนึงนะครับผมผมเลยเน้นไปทางโอเด้งนะเออนะครับผมแต่ก็พลิกเกมยากนะครับผมใน step ที่ผมเล่นมาถือว่ายากมากนะครับผมแต่ยังไงเราก็จะสู้นะครับเพื่อ top ร้อยนะครับไปดูแต้มผมล่าสุดกันเลยดีกว่าสำหรับแต้มผมตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับผมก็ถือว่า กลางๆนะครับผมแต่ top ร้อยตอนนี้ไป หมื่นห้าพัน แล้วนะครับผมค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะแต่ว่าผมก็จะมาเล่นเพื่อนๆได้ดูนะครับว่า การเล่นในยุคนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้เล่นกันจริงๆเลยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะโอเคไปเลย เอาละครับผมเปิดมาก็เสียเปรียบกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะเราไม่มีสายโล่นะเออ คือเพื่อนไม่เล่นสายโล่แบบมัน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 จะไม่ยึดธงกันแล้วนะครับผม ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเสียเปรียบมากๆนะครับ อย่ายึดไม่ทันนะครับผม มันยึดไม่ทันอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดเพราะถ้าเกิดเรายึดมันก็พุ่งนะครับ โอเค โอ้โหเกือบตายนะพี่ โอเคขอแล้วกันตรงนี้อ้าไปครับผมยึดทัน ปวดนิดนึงฮะปวดนิดนึงเขาไม่มีเขาเขาไม่มีสายโล่เขาอ๋อเขามีสายโล่โอเคผมลืมนะ อ้าวแหลก จะแหลกอะไรวะเนี่ย โอ้เพื่อนตายหมดครับผมมันสู้ไม่ได้นะครับผมเพื่อน มันค่อนข้างลำบากเลยนะครับ โอ้โหมันหลอกเราใช้ skill อ่ะ มีกดยิ้มด้วยมีกดยิ้มด้วย ยิ้มเพื่อ จะตายอยู่แล้ว โอเคครับผมอมตะเราน่าจะหมดนั่นไงอมตะหมดครับ ตาย อมตะเราหมดเว้ยเมื่อกี้ มาเอาใหม่เขาจะติดบูนะครับผม การเชื่อมต่อไม่เสถียรผมว่าเน็ตเน็ตไม่ดีหรือว่าเซิร์ฟไม่ดีครับเนี่ย โอเคเราติดบูแล้วนะครับ หลบได้ครับ ไม่โดน โอ้โหโรเจอร์โรเจอร์รับมือยากเออไม่โดนติดติดขอบ โอ้โหเวแล้วงานเข้า บิ๊กมัมนั่นหรือเปล่านั่นบิ๊กมัมหรือเปล่าไม่ใช่ครับผม บิ๊กมัมไม่ไม่ไปยึดธงวะผมไม่เข้าใจวะ เอาปะโถ โดนอย่างนี้ดิครับผม โอเคจัดไปอะ ผมขอฆ่าโรเจอร์หน่อยวะขอฆ่าโรเจอร์หน่อยวะ ฆ่าโรเจอร์เลยเออ โอเคตายครับผม โอ้แพ้ไปครับมันสู้ไม่ได้ว่ะทีม ไม่ไหวนะครับผมไม่ไหวเลยนะคือไม่ไหวอย่างรุนแรงเลยนะดูดิ ลน ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เป็นสายวิ่งกันนะครับผม งงๆเหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกันให้ผมไปบวกเนี่ย ไอเราก็ไม่ถนัดนะครับผม เนี่ยนะ เราก็ไปแตกโอ้เรียบร้อยแล้วเพื่อนก็ไม่ลงมาเห็นไหมเพื่อนลงมาก็แตกเออสลบนะครับผม ต้องให้คิดลงไปแล้วนะครับตอนนี้คิดต้องเติมนะ ถ้าคิดไม่เติมนะคิดไม่เติม คิดลงไปเลยเพื่อนถ้าคิดไม่ลงอะผมก็หนักสิครับผม ผมไม่ไหวนะครับ โอเคต้องฆ่าก๊อตกันนะครับก๊อตน่าจะเกรียนเกรียนสุดนะครับในนี้ โอเคได้ ได้อยู่ ก๊อตน่าจะเกรียนนิดนึงเรามีเวลาอ้าวก๊อตไหวไหมฮะ ก๊อตไหวไหมก๊อตไม่ไหวนะครับ โอ้โหโดนชาร์จ อือหือ ไม่ไหวนะครับ โอเค ต้องจัดการสักหนึ่งตัวไปก่อน โรเจอร์นะครับโรเจอร์ อืมแตกหนึ่งครับ สวยพี่สวยแตกหนึ่งสวยพี่สวย แตกสองสวยพี่สวย ยึดสิแล้ว อืม สวย โอเคตอนนี้ ตอนนี้น่าจะน่าจะเข้าธงกันแล้วนะครับผม ปิดหม่ำไว้เฮ้ย เบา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  ข้างบนข้างบนว่าข้างบนว่าไงข้างบน ให้มันไปไกลว่ะมันไปไกลว่ะ มันไปไกลว่ะ โอเคครับผม ไม่รู้ไหวปะนะ ลองต้านดูนะครับสำหรับทีมสุดแกร่ง ทีมสุดแกร่งสุดแกร่งโอเคโดนไปฮะ ไม่รู้ต้านไหวไหมต้านไหวไหม นี่ใครบิ๊กมัม โอเคบิ๊กมัมโดนครับ เกือบเกือบเกือบโดนบิ๊กมัมสอยแล้วนะเมื่อกี้ เออโอเคโอ้โหตานี้เล่นคนละเรื่องครับผมทีมค่อนข้างโหดนะครับ อยู่กับแซดแมนด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าตัวจริงป่ะนะ ซึบ ซึบ ชึบ ลงมาเติมเร็วเพื่อน อือหือผมว่าผมผมตีโดนแล้วนะเมื่อกี้ อ้าวกระเด็นนี่ครับผมกระเด็นได้เลือด เดี๋ยวกันนะผมไปไหนไม่ได้เลยจังหวะนี้โอ้โหไปไม่ได้ครับผมเพื่อนว่าไงเพื่อนจัดการหน่อยฝากจัดการหน่อย สวย โอ้ผมพุ่งไม่ทันโอ้เกม อันนั้นเขาโอเด้งไหมเนี่ย โอเด้งก็ไม่ไม่ทันนะครับผมลงไปไม่ทันนะ อ๋อเป็นเป็นคิดอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมต้องลงครับผมต้องลงไปครับ เอาปะโถแล้วมาอัดเราทำไมวะเฮ้ย อยู่ดีมาอัดเราโอ้ ปวดเด้อ เออดีสวย เติมครับผม ดอทไป โอเคไอตัวที่ปวดนะครับตัวที่ปวดอยู่ อ้าวดอนแล้วเหรอดอนแล้วเหรอแล้วเจ้าแล้วเหรอจ้าหืม ดอนแล้วจ้าหืมดอนแล้วเหรอจ้าดอนแล้วเหรอจ้าหืม โอเค อืมผมยังผมยังพลังแรงอยู่ยังพลังแรงอยู่ผมบัฟมา ผมบัฟมาผมบัฟมาคุณ โอ้กระเด็นครับบอกโอ้โหโดนรถบัฟหมดเลยโดนรถบัฟหมดเลยว่ะหลบกัน ว่าไงจ๊ะรอ รอมีอะไรกับพี่จ๊ะ โอเคครับผมกันให้อยู่นะครับเพราะเขาจะติดบูทนะครับ จังหวะเกมมันจะพลิกนิดนึงนะครับผมตอนติดบูชนั่นเองโย่ what's up bro <laughs> อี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 อะไรอะไรเออดอยเป็นงานดอยเป็นงาน โอเค อ้าวดีดิอย่างเงี้ยไม่มีใครยุ่งกับเราเนี่ย เออดีครับผมยึดไปครับเบาๆครับ ใครอยากรู้เทคนิคหลอยธงนะครับผมนี่เป็นไงเดินหลอยธงมึนๆครับผม แบบมึนๆนะ สวยแจ้ เออนั่นแหละเพื่อนสวยทีนี้เราก็กันตรงนี้ได้นะครับผม ถ้าหนวดดำกันได้เราก็จบฮะ อืม โอเค ไม่โดนนะครับ พี่เด้งพี่เด้งพี่เด้งไม่โดนพี่เด้งพี่เด้งไม่โดนพี่เด้ง พี่เด้งจ๋าพี่เด้งพี่เด้งจ๋าพี่เด้งอูพี่เด้งติดบั๊กจ้าพี่เด้งติดบั๊กพี่เด้งอ๋อพี่เด้ง อะไรกูตั้งแต่วะเฮ้ย <laughs> โอ้โหนี่แซดแมนตัวจริงปะเนี่ย ใช่ไหมเอ่ยถ้าใช่เขาต้องมี YouTube ไม่น่าใช่เลย เรืออะไรวะเนี่ยไม่น่าใช่วะ เอาละครับก็เล่นกันให้ดูประมาณนึงนะครับผมสามตาแล้วบอกว่ามีแย่มีดีนะครับผมเล่นออกเล่นไม่ออกนะครับผมก็ ผมวิจารณ์อย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับ EX ตัวนี้นะครับผมเล่นไม่ค่อยเข้าเข้ามือนะ อันนี้ผมพูดจากใจนะครับผมอาจจะเพราะว่ามันยังเลเวลไม่ร้อยนะครับผมแต่ถ้าเลเวลร้อยแล้วก็น่าจะโหดกว่านี้นะครับ แต่ว่า ของผมใช้เวลาแน่นอนครับ แล้วก็ตอนนี้คืออาคาอาคาอินุเองนะครับผมก็เข้ามาเต็มเซิร์ฟมากๆนะครับผมนะยังไงก็เพื่อนๆลองปรับตัวกันดูนะครับสำหรับการเล่นนะครับสำหรับซีซั่นนี้พี่ก็อาจจะไม่ได้ top ร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับผมไงติดตาม Fanpage ด้วยนะครับมี stream หนึ่งทุ่มครับก็ฝากไปติดตามกัน แล้ววันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนขอให้น้องๆโชคดีเล่นเกมอย่างสนุก นะครับไม่ดราม่าไม่หัวร้อนนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับสำหรับคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์ ทุยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ Artornative ได้นะครับ เรามีการแจก ไอ ดี และมีการ stream ทุกวัน หนึ่งทุ่มนะครับผมยังไงฝากกดติดตามกันด้วย นะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า กับ Artornative สวัสดีครับผม